หลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม็ดเราดีขึ้น
อืม ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน K O แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มีใช่
ปกติเลย
มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ K O จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ K O สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ
เต็มสิบ
คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ K O มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ K O อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว K O อะค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
อาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมาก ๆก็หายไปด้วย
ค่ะ หัวหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะ